ดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ทั้ง 16,700 กว่าท่านในเบรกสำคัญเบรกนี้ และขอส่ง FC เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้เลยนะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ และเป็นเหรียญที่ระลึกในวาระพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ครบ 100 ปีกรมขนส่งทหารบก ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศอย่างเครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ฉลองเครื่องแบบเต็มยศอย่างเครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับ ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพไทย และผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับจารึกข้อความรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนของนะครับพระบรมรูปนั้นชัดเจนเข้มขลังในรายละเอียดมากๆนะครับ ผมให้ชมตรงขอบนะครับ ขอบเหรียญมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบเป็นแบบเหรียญ 10 บาททั่วไป แต่ด้านหลังนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ด้านหลังนั้นมีตราประจำกรมขนส่งทหารบก จารึกข้อความครบ 100 ปีกรมขนส่งทหารบก กรมการขนส่งทหารบกนะครับ กรมการขนส่งทหารบก 7 กุมภาพันธ์ 2548 ประเทศไทยนะครับ สุดยอดเข้มขลังนะครับ แล้วก็มีคำว่า 10 บาทนะครับ เลข 0 นั้นอยู่ภายในไส้เหรียญ ใบไม้อยู่ภายในไส้เหรียญ ส่วนเลข 1 สระอาและทอทหารนั้น อยู่ขอบเหรียญสีเงินนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆสำหรับเหรียญสำคัญเหรียญนี้นะครับ ทั้งเข้มขลังด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของในหลวงทั้งสองพระองค์คือในหลวงรัชกาลที่ 5 และในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ และเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายาก และถือเป็นเหรียญกลุ่มเหรียญได้รับความนิยมนะครับ กรมการขนส่งทหารบกครบ 100 ปี ปี 2548 เหรียญนี้ ผมขออนุญาตขยายให้ชมพระบารมีของในหลวงทั้งสองพระองค์นะครับ ที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งอย่างใกล้ๆนะครับ ใกล้ชิดชัดเจนในรายละเอียดนะครับ เป็นเหรียญที่มีความคมชัดสวยงาม เข้มขลัง และก็ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ อีกหนึ่งชนิดราคาเหรียญ เพราะเป็นทั้งเหรียญหมุนเวียนและเป็นทั้งเหรียญที่ระลึกนะครับ ซึ่งส่วนมากเหรียญ 10 บาทสองสีจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใช้จ่ายได้ แต่ผมเชื่อเลยว่าตอนนี้คงไม่มีท่านใดนำออกไปใช้จ่ายแล้วนะครับ เหรียญพวกนี้ถูกเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ ตามที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญสำคัญและเป็นเหรียญวาระพิเศษ เหรียญทุกเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 5 และในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้รับความนิยมมากนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ หายากลงไปทุกวัน ด้วยพระบารมีของปกเกล้าทั้งสองพระองค์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ